วัดแจงแล้ว หลังโดนแฉไม่ต้อนรับคนจน ต้องขับรถเบนซ์เข้ามาเท่านั้นจึงรีบจัดการให้ จากกรณีที่หญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์ตัดพ้อด้วยความน้อยใจว่าเธอตั้งใจที่จะไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดเทพหิรัญในอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท แต่เมื่อไปถึงสถานที่แล้ว และเธอได้ให้แฟนหนุ่มไปสอบถามรายละเอียดเพื่อที่เธอจะได้ทำการเตรียมแล้ว แต่พระลูกวัดกลับไม่ให้ความสนใจ แถมยังเดินหนี แต่ในระหว่างนั้นมีคนขับรถเบนซ์เข้ามา ทางพระลูกวัดได้เข้าไปต้อนรับอย่างดี ตามที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งที่ได้ระบุว่าเขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดเทพหิรัญได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นร้อนดังกล่าวว่าชี้แจงกรณีโพสต์ข้อความว่าคนจนบวชชีไม่ได้เรียนท่านแอดมินและทุกท่านที่เป็นสมาชิกกลุ่มกระผมในนามคณะกรรมการวัดเทพหิรัญขอชี้แจงกรณีมีผู้โพสต์ว่าวัดเทพหิรัญคนจนบวชไม่ได้นั้นกรณีดังกล่าวทางวัดได้ตรวจสอบและถามพระท่านแล้วปรากฏมีผู้มาถามจริงแต่พระท่านไม่ได้แสดงกิริยาหยาบคายใดๆและไม่ได้แสดงอาการไม่ต้อนรับอย่างใดตามที่ลงข้อความแต่ได้ความจริงดังนี้ว่าพระภิกษุต๋องท่านกำลังทำความสะอาดกุฏิท่านเจ้าอาวาสอยู่ขณะนั้นได้มีผู้ชายมาสอบถามว่าหลวงพี่แฟนผมจะมาบวชชีพราหมณ์ช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ เป็นระยะเวลาเจ็ดวันพระภิกษุต๋องท่านจึงได้พูดขึ้นว่าโยมไปรอที่ม้าหินอ่อนที่ข้างกุฏกุฏิหลวงปู่ในระหว่างนั้นมีญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์วัดชื่อโยมยิ้มได้ขับรถกระบะอีซูซุนำไม้กวาดเพื่อไปใช้กวาดลานวัดมาถวายวัดพระภิกษุต๋องที่กำลังทำความสะอาดกุฏิหลวงปู่จึงเดินออกไปบอกกับโยมว่าพระขอรับไม้กวาดเพื่อจะเอาไปกวาดวัดโยมยิ้มที่เป็นลูกศิษย์ได้พูดขึ้นว่าหลวงพี่แกะเอาไปได้เลยโดยไม่ได้มีเหตุการณ์ที่พระเดินเข้าไปต้อนรับคนขับรถเบนซ์แต่อย่างใดหลังจากนั้นพระท่านก็ไปทำความสะอาดกุฏิจนเสร็จและได้มองไปที่รถยนต์ของโยมผู้ชายปรากฏว่ารถยนต์ที่ขับมาจอดลานจอดรถไม่อยู่แล้วพระภิกษุต๋องท่านคิดว่าโยมคงไปหาข้าวกินพระท่านจึงเดินกลับกุฏิของท่านที่หลังวัดซึ่งตามความเป็นจริงมีอยู่เพียงเท่านี้ส่วนรายละเอียดการชี้แจงข้ออื่นๆได้ลงในสาธารณชนแล้วตามภาพที่แนบมาด้วยแล้ว ขอเรียนให้ทราบว่าทางวัดไม่ได้เลือกปฏิบัติยากดีมีจน หลวงปู่ท่านเมตตาทุกคน แม้กระทั่งชาวนาชาวไร่ต้องการมาถือศีลปฏิบัติธรรม สร้างบุญบารมี ท่านก็เมตตาหมดครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก